เรามาดูกันที่เคสนี้นะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะซอจะแนะนำสำหรับงานเลี่ยมแหวนนะคะ ก็จะมีอยู่หลายประเภทนะคะ งานเลี่ยมแหวนบางคนเนี่ยจะเลี่ยมแค่ครึ่งบนนะคะ หมายความว่าตัวแหวนเนี่ยจะถูกครอบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ตัวก้านตรงนี้นะคะ ก็จะมาอยู่แค่ครึ่งครึ่งครึ่งวงแค่ตรงนี้นะคะ ด้านในที่เขาทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้นะคะทำเป็นหน้ากาก อ่านี่คือประเภทแรกคือเลี่ยมเฉพาะครึ่งวงบน เฉพาะครึ่งวงบนด้านข้างนะคะ ส่วนประเภทที่สองนะคะ แบบ safe safe ประหยัดเลยนะคะ ก็จะเป็นงานเลี่ยมแบบประเภทของ เต็มวงนะคะ เลี่ยมแบบเนี้ยเต็มวงหมดเลยนะคะ แต่ด้านในอ่ะไม่เลี่ยม นะคะ และประเภทที่สามก็คือจะเป็นแบบประเภทของทางร้านของเราก็คือเลี่ยมแบบเต็มวงเลยนะคะ แบบนี้นะคะ รอบเลยทั้งในและนอกนะคะ แล้วก็ด้านในก็เลี่ยมด้วย นะคะ จะเป็นแบบนี้ นะคะ ทีนี้งานเลี่ยมสามประเภทนี้มีความแตกต่างอย่างไรนะคะ ลูกค้าเรามาดูกันที่ประเภทแรกนะคะ เลี่ยมครึ่งวงที่เราครอบขึ้นไป ปัญหาของเขาก็คือ เห็นลูกค้าเห็นขอบตรงนี้ไหมคะ เวลาเขาเกาะนะคะ ครอบเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ เขาเกาะตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะมีรอยอยู่ตรงนี้ ที่เขาเกี่ยวเห็นไหมคะ ก็จะเป็นรอยฟันปลาที่เขาเกี่ยว เนาะแล้วมันก็จะใส่นิ้วแล้วตรงนี้มันก็จะสีไปสีมาสีไปสีมานะคะ แล้วก็ด้านล่างท้องวงก็จะสึกตัวเรือนจริงตรงก้านเขาก็จะสึก นะคะ นี่ก็คือข้อข้อที่เสียของงานเลี่ยมแบบครึ่งบนนะคะ ลูกค้าก็เลยเอาอันนี้เปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็นแบบเต็มวงนะ แล้วก็ งานเลี่ยมลักษณะที่เป็นแบบเต็มวงเหมือนกัน แต่เต็มวงเฉพาะ รอบนอกนะคะ เดี๋ยวซอให้ดู เต็มวงเหมือนกัน แต่ว่าเต็มวงเฉพาะรอบนอก หมายความว่านี่ค่ะลูกค้า ลูกค้าเห็นไหม ด้านในเห็นไหมคะณตอนนี้แหวนวงนี้จะเคลื่อนนะคะ เดี๋ยวซอ แหวนวงนี้จะเคลื่อน ตรงนี้จะเริ่มปริเห็นไหมคะ ลูกค้าจะเห็นไหมคะ ถุงมืออีฉัน เห็นไหมคะ ขอบตรงเนี้ย จะเริ่มปริ นะคะรอบๆเลยนะ เห็นไหม จะเริ่มปริ แล้วแหวนตัวแหวนจริงก็จะเคลื่อน นะคะพอมันปริปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่แน่นมันก็จะเคลื่อนเวลาใส่ไปตัวแหวนมันก็จะตรงเนี้ยใส่ไปตรงนี้มันก็จะสีเบาๆนะคะแล้วก็หน้าแหวนก็อาจจะมีเคลื่อนเบาๆนะคะนี่คือสาเหตุที่ทางร้านไม่ทำเลย ทางร้านทำไมถึงเลือกใช้วิธีงานเลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็คือเต็มวงเลยนะคะทีนี้ปัญหาของเต็มวงเนี่ยมันก็มีเพียงแต่ว่าปัญหามันมีน้อยกว่าทุกแบบ เพราะฉะนั้นเวลาทางร้านเลี่ยมก็คือเลี่ยมหนาจบนะคะคือถ้าเป็นแบบลงยาเราจะเลี่ยมแบบแบบแบบเบาหน่อยนะคะลูกค้าเห็นไหมลองเปรียบเทียบดูนะ original เดิมที่เวลาเขาเลี่ยมลูกค้าดูความหนานะ ดูความหนาซอให้ดูความหนา คนละเบอร์เลยนะ นะคะเห็นไหมคะ อันนี้ขนาดเลี่ยมแบบ รอบนอกรอบเดียวขยายไปนะ อันนี้เลี่ยมหนา หนาเลยแหละ เห็นไหมคะ ทางร้านจึงพยายามเลี่ยมแบบนี้ แบบนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่ามันอยู่ที่การใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังจะตัดสินใจเลี่ยมอ่ะ แล้วอยากจะได้แบบประหยัดอ่ะ ลูกค้าลองดูนี่คือเคสตัวอย่างดีๆเลยนะ ที่ซอตั้งใจมาให้ดูนะคะ เจอตัวอย่างแบบนี้แล้วนะ ลูกค้าอยากจะเลี่ยมแบบไหนตัดสินใจเองได้เลย ทีนี้มันอยู่ที่เงินในกระเป๋าของคุณว่าคุณอยากจะ ย้ายงานเลี่ยมแบบไหนนะคะ